This is SoundAbout Podcast. The sound of creativity and inspiration.
สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ สู่ SoundAbout Podcast คลื่นเสียงแห่งความครีเอทีฟและความคิดสร้างสรรค์กับพี่แนนซี่ค่ะ และเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากพี่แนนซี่นะคะจะนำเทคนิคดีๆนะคะ ให้คุณนำไปใช้เริ่มต้นสัปดาห์ของคุณ กันแบบ fresh fresh ไปเลยนะคะ กับ 5 คีย์สำคัญค่ะ มาเริ่มต้นความสำเร็จจะทำยังไงนะคะ ให้คุณเนี่ยดีขึ้นแค่วันละ 1% ก็ยังดีอะ จริงๆนะคะ เรื่องนี้พี่แนนซี่เคย เขียนลงเป็น article นะ เป็นบทความลงที่หน้าเพจ The Branding Academy มาแล้ว ใครสนใจลองไปย้อนดูโพสต์เก่าๆของพี่แนนซี่ที่หน้าเพจ The Branding Academy ได้นะคะ คือตรงเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่ายังไงอะถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณ จริงๆแล้วมันประกอบด้วยหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันค่อนข้างเยอะ คือทั้งสิ่งที่คุณขวนขวายด้วยตัวเอง สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติม สิ่งที่คุณจะต้องรู้ คุณอาจจะต้องแบบเดินตามรอยทางของคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อน อะไรต่างๆนานาก็ตาม แล้วก็อีกเรื่องนึงที่พี่แนนซี่เชื่อว่าก็คือแบบเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างอะมันมีช่วงระยะเวลาของมัน เวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะเจาะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เจ้า 5 คีย์สำคัญที่จะนำมาแบ่งปันกันวันนี้ มันเป็น 5 คีย์ที่ พี่แนนซี่ใช้มาตลอด แล้วก็ตัวเองเรียกว่าประสบความสำเร็จไหม เรียกว่าดีขึ้นวันละนิดวันละหน่อยดีกว่าสำหรับโดยส่วนตัวนะคะ เริ่มต้นจากคนที่แบบ เริ่มทำออนไลน์ แล้วเราก็ จับต้นชนปลายไม่ถูกนะตอนแรก เรา คือมันจะต้องหาเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันจะต้องหาแนวทางให้ตัวเองยึดอ่ะคุณจะได้ไม่เดินแบบสเปะสปะ พี่แนนซี่ก็เลยลองมานั่ง list ดูว่า เอ๊ะแล้วมันมีอะไรบ้างนะที่จะทำให้เราเนี่ย พาเราจากจุด A ที่เราไม่รู้อะไรเลยจากจุดเริ่มต้นเนี่ยไปยังจุด B ที่เราจะประสบความสำเร็จในเรื่องใน mission แต่ละเรื่องได้ทีเนี้ยในการประสบความสำเร็จนะคะในแต่ละเรื่องเนี่ยพี่แนนซี่อยากจะให้คุณลองซอยย่อยเป็น mission เล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยที่เรียกว่ายังไงอะ ตั้งเป้าหมายแต่ละครั้งอะตั้งให้มันเป็น mission เป็นแต่ละโปรเจกต์ไปโอเคไหมแล้วพอคุณสำเร็จแต่ละโปรเจกต์อะมันจะฟินมันจะแบบเฮ้ย เราสามารถทำสำเร็จ Mission นี้ได้แล้วนะ แล้ว mission ต่อไปปฏิบัติการต่อไปที่เราจะต้องทำให้มันสำเร็จต่อมันจะคืออะไร แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะอยากให้คุณลองมาดู 5 keys นะคะ 5 key สำคัญที่พี่แนนซี่ใช้มาตลอดนะ แล้วก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นน่ะที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นได้อย่างสวยงามนะคะ ซึ่งหลายๆคนมีจุดหมายปลายทางเป้าหมายที่ใหญ่อยู่แล้วใครๆก็อยากจะไปถึงทั้งนั้นน่ะแต่ประเด็นก็คือก่อนที่คุณจะไปถึงเป้าหมายใหญ่นั้นได้อ่ะก้าวแรกก้าวเล็กๆเนี่ยมันสำคัญมากถ้ารากฐานของคุณเองยังไม่แข็งแรงคุณคิดว่าความสำเร็จมันจะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆไหมคะเพราะฉะนั้นมาค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาดู5คีย์สำคัญที่พี่แนนซี่ใช้มาตลอดนะคะแล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันที่คีย์แรกเลยค่ะ คีย์ที่1นะคะที่พี่แนนซี่ใช้มาตลอดนั่นก็คือการลงทุนเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองอยู่เสมอค่ะพี่แนนซี่นะคะไม่เคยเสียดายเงินเลยปีปีหนึ่งเรียนเยอะมากทั้งในไทยและต่างประเทศอะไรที่ว่าดีเราเลือกที่จะเรียนรู้เราเลือกที่จะไม่ลังเลเลยที่จะ ลงทุนเรียนรู้ ให้กับตัวเองพี่แนนซี่ไม่เคยมองว่าการเรียนรู้การซื้อหนังสือการลงคอร์สออนไลน์ต่างๆก็ตาม การไปสัมมนา มันคือ เขาเรียกไงค่าใช้จ่ายเพราะพี่แนนซี่มองว่าอันเนี้ย มันคือการลงทุนให้ความรู้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาการเสพความรู้ดีๆทักษะใหม่ๆที่จะช่วยต่อยอดให้คุณเนี่ยนะคะไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง มันคุ้มค่าที่จะจ่ายเงินลงทุนให้กับตัวเองอย่าไปคิดว่าเงินที่คุณจ่ายเพื่อซื้อความรู้เนี่ยมันคือรายจ่ายแต่ให้คิดมองกลับเป็นอีกมุมว่าอันเนี้ยมันคือการลงทุน คุณพลิกความคิดตรงนี้ได้นะพี่แนนซี่ขอบอกเลยชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนเพราะตัวเองเปลี่ยนมาแล้วจากผู้หญิงแบบ สุขนิยมอะไร้สาระมากชีวิตไร้สาระมากก่อนหน้านี้จริงอยู่ว่าทำเอเจนซี่ออกแบบที่ออสเตรเลียอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่ว่า เราเป็น นักออกแบบสายอินดี้อะเราไม่เคยตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเรามองว่าอันเนี้ยมันเป็นค่าใช้จ่ายเรามองว่ามันไร้สาระพอพลิกความคิดตรงนี้นะ ชีวิตเปลี่ยนทันทีนะคะอยากให้ไปลองกัน เพราะฉะนั้นอยากจะให้มองว่าการลงทุนให้ความรู้กับตัวเองเนี่ยมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะอย่างหนึ่งเนี่ยความรู้เนี่ยมันอยู่กับคุณอยู่แล้วล่ะแล้วมันไม่มีวันหายไปไหนแน่นอน แล้วไม่ทางใดก็ทางหนึ่งวันใดก็วันหนึ่ง พี่แนนซี่เชื่อว่าคุณจะได้หยิบมันขึ้นมาใช้อย่างแน่นอน นะคะ ลงทุนกับอะไรได้บ้าง ลงทุนกับหนังสือดีๆสักเล่มหนังสือเล่มละไม่กี่ร้อยอะนะลงทุนกับหนังสือดีๆสักเล่มลงทุนซื้อประสบการณ์จากคนที่สำเร็จมาก่อนหรือมีประสบการณ์มากกว่าคุณ มัน เหมือนกับ เป็น shortcut เป็นการย่นระยะเวลา ที่จะทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องมานั่งลองผิดลองถูกด้วยตัวคุณเองหรืออาจจะย่นระยะเวลา ตลอดชีวิตของคุณเลยก็ได้ ที่คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลา นับสิบสิบปีอ่ะก่อนที่คุณจะ หาคำตอบในเรื่องที่มันติดค้างในใจของคุณได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คีย์ข้อที่1สำคัญมากๆ ถ้าอยากจะเริ่มต้นประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในที่นี้ไม่ใช่แบบเฮ้ยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ เริ่มความสำเร็จแบบทีละ step นะ อันดับแรกเลยเนี่ยอยากจะแนะนำให้คุณ เริ่มต้นลงทุนเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองค่ะ มาถึง key ข้อที่2นะคะ key ข้อที่2เนี่ยโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตัวเองพิสูจน์แล้ว มันได้ผลมากๆนั่นก็คือการที่เอาตัวของเราเองเนี่ยไปอยู่กับสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่จะนำพาความสำเร็จมาให้คุณ ข้อนี้มันสำคัญจริงๆนะทุกคนเพราะว่า ไม่แพ้ key ข้อแรกเลยอะ key ข้อแรกคือคุณเริ่มต้นเรียนรู้เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองแต่ตราบใดถ้าเกิดคุณไม่มีสิ่งแวดล้อมที่จะช่วยเขาเรียกไงผลักดันกระตุ้นให้คุณแบบ motivate คุณขึ้นหลายๆคนอาจจะ motivate ตัวเองได้อันนั้นก็คือว่าเป็นข้อดีแต่คุณเคยได้ยินไหมแบบเฮ้ยบางทีมันจะหมดไฟเอาง่ายๆแล้วการที่คุณเอาตัวเองเนี่ย ไปอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เป็นคนที่แบบมีจุดมุ่งหมายในทางเดียวกันกับคุณเนี่ย มันเหมือนเป็นการจุดไฟนะทำให้คุณแบบเฮ้ยเขาสำเร็จได้เราก็สำเร็จได้เหมือนกันนะคะ การที่คุณอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมันจะสำเร็จได้ไหมเอาจริงๆมันก็ได้นะสำหรับบางคนนะ แต่พลังงานแรง motivate ในตัวเองเนี่ยบางทีมันแอบจะตกได้เพราะฉะนั้นการที่คุณเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมของคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆเหมือนกับคุณนะคะมันจะเกิดเหมือนพลังทวีคูณเหมือนโมเมนตัมเหมือนแรงช่วยผลักช่วยดันให้คุณเดินต่อไม่ให้คุณท้อแท้หรือล้มเลิกอะไรง่ายๆลองนึกภาพตามนะรอบๆตัวคุณอ่ะทุกๆคนยังสำเร็จกันได้อ่ะยังเดินต่อไปข้างหน้าได้ไม่ท้อยังพัฒนาตัวเองอยู่เสมออ่ะ คุณก็จะแบบมีแรงผลักดันกับตัวเองเหมือนกันกลับมามองตัวเองว่าเฮ้ยในเมื่อเขายังสำเร็จกันได้เลยอ่ะแล้วทำไม เราจะ สำเร็จไม่ได้เหมือนเขา ตรงนี้นะคะพี่แนนซี่ขอเหมารวมไปกับสิ่งที่คุณเสพด้วยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube ละครที่คุณดูหนังอะไรต่างๆไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวบุคคลนะคะพอดแคสต์ที่คุณฟังSoundAbout Podcast นะคะเก็บไว้ใน playlist เลยนะทุกคนฟังบ่อยๆดีแน่นอน key ในข้อ2เนี่ยนะคะสรุปง่ายๆนั่นก็คือจงแวดล้อมตัวเองไปด้วยคนที่สำเร็จค่ะ แล้วคุณเองก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลง ที่คุณจะประหลาดใจมาถึง key ข้อที่3กันนะคะ key ข้อที่3นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะในชีวิตพี่แนนซี่อยากให้คุณลองสร้าง แผนที่แห่งความสำเร็จนะคะในชีวิตของคุณกัน จงสร้าง Google Map เป็นของตัวเองซักค่ะเคยไหม หลายๆคนเนี่ยเพ้อฝัน dreaming เลยนะแบบเฮ้ยอยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจำมาทำออนไลน์ก็แบบเฮ้ย dream เลยจะต้องประสบความสำเร็จแน่นอน แต่คุณไม่เคยวางแผนทางเดินในธุรกิจของคุณ คุณไม่เคยวาง framework ในชีวิตของคุณในธุรกิจของคุณที่คุณจำมาทำออนไลน์เลย เพราะฉะนั้นนะคะการวางแผนที่ทางเดินในชีวิตในธุรกิจในทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมี direction ที่ชัดเจน มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่เสียเวลาไม่หลงทางนะคะ คุณจะรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณควรจะต้องโฟกัสก่อน คุณจะรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณควรจะต้องโฟกัสทีหลัง มันจะช่วยให้คุณเนี่ย priority หรือจัดลำดับความสำคัญกับทุกๆสิ่งที่คุณทำแบบมีขั้นมีตอน ถ้า ที่ผ่านๆมานะ คุณรู้สึกว่าเอ้ยจำมาทำออนไลน์แล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหรือมันสเปะสปะมากเลยอะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะคะ พี่แนนซี่อยากจะให้คุณลอง ย้อนกลับไปมองดูว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย คุณเคยวางแผนอะไรก็ตามเนี่ย วางแผนให้กับตัวคุณเองกับงานต่างๆ ให้คุณทำหรือยัง ถ้ายังนะคะ ให้เริ่มต้นจากจุดนี้ค่ะ จงสร้าง Google Map นะคะ เป็นของตัวเอง แล้วคุณจะพบทางเดินทิศทางนะคะ ของความสำเร็จนะคะ ที่มี direction และไม่มั่วอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงคีย์ข้อที่ 4 นะคะ ที่จะแนะนำกันนั่นก็คือ มี เรียนรู้แล้วใช่ไหมข้อ 1 เรียนรู้แล้วใช่ไหมเอาตัวเองไปอยู่กับสังคมของความสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ มีแผนที่ของความสำเร็จกันแล้ว หลังจากนั้นอยากให้คุณตั้งเป้าหมายความสำเร็จค่ะ ตั้งเป้าหมายความสำเร็จตั้งยังไง เทคนิคที่พี่แนนซี่ใช้นะ พี่แนนซี่มีเป้าหมายใหญ่ค่ะ เป้าหมายใหญ่นี่คืออยู่สุด far away เลย อันนี้คือแบบเป้าหมายใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ในเป้าหมายใหญ่อะพี่แนนซี่จะมีเป้าหมายย่อยๆ เล็กๆเล็กๆเป็นแต่ละ mission คือการที่เราตั้งเป้าหมายใหญ่เริ่มเทิมนะ พูดคำนี้ บางทีมันไปไม่ถึงสักทีอะคุณจะเกิดการท้อแท้ใจ แต่พอคุณตั้งเป้าหมายเล็กๆ เป็นเป้าหมายย่อยๆอะแล้วทุกครั้งที่คุณประสบความสำเร็จในเป้าหมายนั้นๆอะมันจะเหมือน reward มันจะเหมือนรางวัลว่าแบบเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วนะ คือดีขึ้นแค่วันละ 1% ก็ยังดีกว่าการที่คุณไม่ทำอะไรเลยอะนึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นการ challenge ตัวเองในแต่ละวันว่าวันนี้คุณมีเป้าหมาย อะไรบ้าง เป้าหมายเล็กๆเนี่ยแล้วทำให้สำเร็จได้ในแต่ละวันเนี่ย มันจะเหมือนกับ คุณได้ให้รางวัลกับตัวเองในแต่ละวันที่คุณสามารถทำเป้าหมายนั้นๆให้สำเร็จได้นะคะ แนะนำเลยให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อน แล้วค่อยขยับขยายให้เป็นเป้าที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ การที่คุณทำอะไรสำเร็จในแต่ละวันมันจะเหมือนกับการให้ reward เหมือนที่พี่แนนซี่บอกไปนะคะ มันจะเหมือนกับการเป็นการให้กำลังใจตัวเองกับสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำไป มันไม่เสียเวลาแล้วมันไม่สูญเปล่าไปไหนแน่ๆ เพราะคุณจะรู้สึกว่าเป้าเล็กๆขนาดเนี้ย คุณยังสามารถทำสำเร็จได้ แล้วพรุ่งนี้กับเป้าหมายกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ทำไมล่ะคะ คุณจะสำเร็จมันไม่ได้ จงภูมิใจนะคะกับความสำเร็จนะ เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนะคะ แล้วความสำเร็จใหญ่ๆเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของคุณอย่างแน่นอนค่ะ มาถึงคีย์ข้อสุดท้ายนะคะ คีย์ข้อที่5นะคะ ซึ่งสำคัญมากๆ สำคัญกว่า4คีย์ที่ผ่านมาอีก อันนี้สำคัญสุดนะ นั่นก็คือ don't give up นั่นเอง หรืออย่าล้มเลิก อย่าท้อแท้นะคะ อย่า give up อย่าล้มเลิกไปอ่ะ อย่าแบบยังไงก็ตามอ่ะ อย่ายอมแพ้เด็ดขาดอ่ะ ลงทุนลงแรงมาตั้งเยอะขนาดนี้สู้ทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังทำกันอยู่แต่ละคนอาจจะมีธุรกิจแตกต่างกัน สิ่งที่ทำแตกต่างกันนะคะ ลงทุนลงแรงมาตั้งเยอะ คุณจะมายอมแพ้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ จะมา give up ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ น้อยคนนักนะคะ ที่จะสำเร็จกับอะไรง่ายๆในครั้งแรก ยกเว้นว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนที่ลัคกี้มากๆ แบบโชคดีมากๆนะคะ หลายๆคนที่ลงมือทำบางทีใช้เวลาเป็นปีหลายๆปีก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น พี่แนนซี่อยากจะให้คุณเนี่ยลองให้โอกาสตัวเองที่จะพยายามให้มากขึ้นและมากขึ้นในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม อยากจะให้ลองมองมุมกลับ จากมุมท้อแท้เนี่ย เปลี่ยนให้มันเป็นไฟ เปลี่ยนให้มันเป็น challenge ที่คุณจะพยายามหาทางออกหรือแก้ปัญหากับทุกๆ challenge กับทุกๆปัญหาที่คุณเจอ อย่าเป็นคนที่ท้อแท้หรือยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ระหว่างทางที่คุณเดินนะแน่นอนอยู่แล้วล่ะ คุณจะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคมากมายในทุกๆสิ่งในชีวิตที่คุณทำแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณจะเจอทางออก นะคะ ในทุกปัญหาทุกๆ challenge เนี่ย มันจะตามมาด้วยทางออก มันจะตามมาด้วยทางแยกมากมายที่ทำให้คุณจะสามารถเดินต่อได้อะขอให้คุณอย่ายอมแพ้ง่ายๆ อย่าล้มเลิกอะพี่แนนซี่เชื่อว่าคุณจะเจอทางออกที่ไปต่ออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะทุกคน เกมมันเพิ่งเริ่มเองนะคะ ฝากคีย์ความสำเร็จนะคะ ทั้ง5คีย์นี้ไว้ด้วย เป็นคีย์ที่ใช้มาตลอดนะ ในทุกอย่างในชีวิตใช้มาตั้งแต่สมัยเริ่มต้นทำออนไลน์เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า คือหลายๆคีย์ใช้มาในชีวิตมาตลอด แต่ว่าพอมารวบรวมเจ้า5คีย์เนี้ย ตั้งแต่พี่แนนซี่เริ่มต้นทำออนไลน์มาก็ได้ผลมากๆนะคะ เลยอยากจะนำมาแนะนำกัน ฝากกันไว้กับ5คีย์สำคัญนี้นะคะ พี่แนนซี่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ ที่กำลังปั้นธุรกิจอยู่ หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไร ลองนำ5คีย์นี้นะคะ ไปปรับใช้กับสิ่งที่คุณทำอยู่ พี่แนนซี่เชื่อว่าคุณจะ เจอคำตอบนะคะ คุณจะเจอหนทางที่ทำให้คุณไปต่ออย่างแน่นอนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ
This is SoundAbout Podcast. The sound of creativity and inspiration.